สุวรรณสามตอบว่า ลูกร้องไห้เพราะเสียใจที่พ่อแม่ในตาบอด แต่หัวเราะเพราะลูกดีใจที่ลูกจะได้ปรนนิบัติ ดูแลตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกมา ต่อจากนี้ไป พ่อแม่อย่าเป็นทุกข์ไปเลย ลูกจะปรนนิบัติไม่ให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อนแต่อย่างใด จากนั้นสุวรรณสามก็พาพ่อแม่กลับไปยังศาลาที่พัก ด้วยสติปัญญาของสุวรรณสาม จึงจัดหาเชือกมาผูกโยงไว้โดยรอบสำหรับพ่อแม่จะได้ใช้จับเป็นราวเดินไปทำอะไรอะไรได้สะดวกด้วยตนเอง ทุกๆวันสุวรรณสามจะไปตักน้ำเพื่อให้พ่อแม่ได้ดื่มได้ใช้ไม่ลำบาก และไปหาผลไม้ในป่าเป็นอาหารให้ทั้งพ่อแม่และตนเอง เวลาที่สุวรรณสามออกป่าหาผลไม้ บรรดาสัตว์ทั้งหลายจะพากันมาแวดล้อมด้วยความวางใจ เพราะสุวรรณสามเป็นผู้มีจิตเมตตาไม่เคยทำร้ายอันตรายแก่ฝูงสัตว์ สุวรรณสามจึงมีเพื่อนแวดล้อมเป็นบรรดาสัตว์นานาชนิด พ่อแม่ลูกทั้งสามจึงมีแต่ความสุขสงบปราศจากความทุกข์ร้อนวุ่นวายทั้งปวง อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาแห่งเมืองพาราณสี พระนามว่ากบิลยักขราช เป็นผู้ชอบออกป่าล่าสัตว์ พระองค์เสด็จออกล่าสัตว์จนมาถึงท่าน้ำที่สุวรรณสามกำลังตักน้ำ พระราชาสังเกตเห็นรอยเท้าสัตว์ชุกชุมในบริเวณนั้น จึงคอยซุ่มจะยิงสัตว์ที่ผ่านมากินน้ำ ขณะนั้นสุวรรณสามนำหม้อน้ำมาตักน้ำไปใช้ที่ศาลาดังเช่นเคย มีฝูงสัตว์เดินตามมาด้วยมากมาย พระราชาทอดพระเนตรเห็นก็ทรงแปลกพระทัยว่า สุวรรณสามเป็นมนุษย์หรือเทวดา เหตุใดจึงเดินมากับฝูงสัตว์ ครั้นจะเดินเข้าไปถาม ก็เกรงว่าสุวรรณสามจะตกใจแล้วหนีไปในที่สุด จึงคิดจะยิงด้วยธนูอาบยาให้หมดกำลังเสียก่อน แล้วค่อยจับตัวไว้ซักถาม เมื่อสุวรรณสามลงไปตักน้ำแล้วกำลังจะเดินกลับไปที่ศาลา พระราชากบิลยักขราชก็เล็งยิงด้วยธนูอาบยาถูกสุวรรณสามที่ลำตัว ธนูทะลุจากขวาไปซ้าย สุวรรณสามล้มลงกับพื้น แต่ยังไม่ถึงกับตาย จึงเอ่ยขึ้นว่า เนื้อของเรากินไม่ได้ หนังของเราเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ จะยิงเราทำไม คนที่ยิงเราเป็นใคร ยิงแล้วจะซ่อนตัวอยู่ทำไม